โอ้พี่น้องสิอัปเดตต้นมะละกอด่างเนาะ ตอนนี้ใบใบเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วเนาะ นี่ใบเก่าเพิ่นเนาะ นี่สิไทยพี่น้องเบิ่งเด้อสุก เนาะ อันนี้ใบใบที่แบบปลูกใหม่เนาะก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็จะไล่ออกมาไปจังซี่เลยเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ม้วนใบเก่าเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เริ่มเหลืองเพราะว่าก็ใบแก่ไปนำธรรมตามธรรมศาสตร์เนาะ อันนี้ใบใบน้อยเนาะ ใบน้อยที่จะออกใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใบแล้วอะไรยังอยากไปตาย นี่เด้อพี่น้องเด้อไล่ออกมาเลยเนาะ ไล่ไล่ออกมาเลยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ ก็จะไล่ออกมาเป็นจังสีเลยเนาะ แต่ถ้าถ้าเบิ่งอีกเนาะใบใบใหม่สิโป่งขึ้นมาว่าสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งถ้าเพิ่นออกยอดมาใหม่เนาะ นี่เด้อ อันนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยทยอยแล้วพี่น้องเนาะ